ปัญหาการนอนอาจส่งผลต่อร่างกายมากกว่าที่คิด ซึ่งแบรนด์ Kaiteki ได้พัฒนาจนกลายเป็นที่นอนน้ำซึ่งสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ และนี่คือที่นอนน้ำยางพาราเพื่อสุขภาพเจ้าแรกของโลก Kaiteki
จากการที่พี่นุชเป็นพยาบาล เป็นพยาบาลชุมชน ดูแลผู้ป่วยที่ติดเตียงมามากกว่า สามสิบ ปีค่ะ จุดเริ่มต้นก็คือคุณแม่ค่ะ ประสบอุบัติเหตุกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็เริ่มมีแผลกดทับ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมีอะไรสักอย่างที่ช่วย support ให้แผลหายไวและไม่กลับมาเป็นอีก อันนี้เป็นปัญหาที่เราจะต้องแก้ แต่ในประเทศไทยไม่มีข้อมูลให้เราศึกษาค่ะ เลยไปศึกษาข้อมูลจากต่างประเทศ พบว่าต่างประเทศเขาใช้ที่นอนน้ำช่วยป้องกันแผลกดทับ และทำให้แผลกดทับหายเร็ว และไม่กลับมาเป็นอีก ก็เลยกลับมาทำในเวอร์ชั่นประเทศไทยให้คุณแม่นอน ปรากฏว่าแผลกดทับค่อยๆดีขึ้น ในที่สุดหายทำให้พี่นุชเนี่ยมีความสุข และทำให้คนที่เรารักเนี่ยไม่ทุกข์ทรมาน
เราผ่านการวิจัยและพัฒนาทั้งหมด สี่ รุ่นค่ะ ทั้งทำการทดสอบผลิตภัณฑ์ ทำการวิจัยมีงานวิจัยออกมา ได้รับมาตรฐานมอกด้วยค่ะ การออกแบบนะคะของเราก็เป็นลักษณะเฉพาะค่ะ ที่สามารถรองรับสรีระผู้นอนได้ดีมากค่ะ ปัจจุบันนะคะเราก็ทำที่นอนเป็นรุ่นพรีเมียมค่ะ ซึ่งเป็นลอนน้ำยางพาราทั้งหมดจำนวน สิบสาม ลอน ใช้ในการป้องกันแผลกดทับ ช่วยระบายความร้อนจากการนอนค่ะ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ก็อยากจะส่งต่อความสุขเนี้ยให้กับครอบครัวที่มีปัญหาเรื่องผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ หรือคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับได้มาสัมผัสที่นอนน้ำ Kaiteki ของเราค่ะ
ประทับใจในที่นอนนี้คือทำให้แม่นอนหลับนาน นอนสบาย แม่ไม่ปวดหลัง และสามารถพลิกเองตะแคงเองได้ค่ะ
ก่อนหน้านี้ใช้ที่นอนฟองน้ำรู้สึกว่ามันร้อนค่ะหลังจากได้มาแล้วก็สบายขึ้นค่ะเขาก็เหมือนหลับสบายเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาก็ก็ง่ายกว่าเดิมช่วยให้การดูแลง่ายขึ้นค่ะ
จากปัญหาการนอนของคุณแม่จนนำมาสู่สินค้านวัตกรรมที่ช่วยลดปัญหาของการนอนและทำให้สุขภาพร่างกายของเราดียิ่งขึ้นและนี่ก็คือ Kaiteki